โอ้โอจังหวาน้อสาว โอ้โอจังหวาน้อสาวก็จังหัวเจ้าเพียงเพียง ตอนเถียงก็ละแม่นไม่แก่นบัดเขาหยิบก็ละแม่นเราใส่แฟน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 ตา มุงหลังคานั้นละนานวลนางนี่นาสาวนางตา
เอ่อกิจกรรมภายในงานจริงๆตัวงานนี้เดิมทีนี่เป็นในเรื่องของว่าด้วยสมัชชาระดับชาติที่เป็นสภาชนเผ่าพื้นเมืองนะคะแต่ว่าตัวธีมงานเนี่ยเรามาในในส่วนของพลังเด็กและเยาวชนนะคะพลังเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองร่วมสร้างสรรค์สังคมสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งเป็นชื่อธีมงานหลักของวันชนเผ่าพื้นเมืองปีนี้เลยค่ะซึ่งตัวกิจกรรมก็ค่อนข้างจะมีหลากหลายการที่นำเด็กหรือว่ามีเยาวชนนะคะที่เขาทำกิจกรรมจริงๆในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพหรือว่าในเรื่องของการสร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงในชุมชนของตัวเองน่ะออกมาพูด เท็ด Talk หรือว่าออกมาเล่าเรื่องราวที่ตัวเองได้ทำมาจริงๆในชุมชนแล้วแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆด้วยมันทำให้เราได้เห็น พัฒนามันทำให้เราได้เห็นศักยภาพของเยาวชนว่าเยาวชนชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยจริงๆเขามีพลังในการขับเคลื่อนที่เยอะมากเพียงแค่ถ้าเขามีโอกาสมีมีโอกาสมีพื้นที่ในการพัฒนาศักยภาพว่าว่ามีส่วนในการขับเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างเราจะเห็นพลังของเขาได้เยอะมากเลยค่ะ
สวัสดีเราแสนยินดีที่มาเจอกัน พบกันเราจับมือกัน
ชนเผ่าพื้นเมือง ใจถึงใจจากเผ่าสู่เผ่าจากเธอและฉัน ร่วมแรงพลังร่วมกันฝ่าฟัน
ก็อย่างในงานสมัชชาชนเผ่าพื้นเมืองครั้งนี้นะคะก็หลักๆก็จะเป็น เรื่องของการรับรองสมาชิกสภาชนเผ่าพื้นเมืองชุดใหม่ค่ะแล้วก็มีการพูดคุยเรื่องประเด็นเฉพาะทางก็คือประเด็นของเยาวชนประเด็นของสตรีแล้วก็ประเด็นของพื้นที่คุ้มครองพิเศษซึ่งร่วมกับสมสนะคะแล้วโดยเฉพาะของเยาวชนเนี่ยเราก็จะมีการทำความรู้จักนะคะระหว่างเครือข่าย เด็กและเยาวชนต้นกล้าชนเผ่าพื้นเมืองกับสสสภาชนเผ่าพื้นเมืองสัดส่วนของเยาวชนนะคะมาทำความรู้จักกันมาพูดคุยถึงสถานการณ์ปัญหาต่างๆในพื้นที่แล้วก็ความสำเร็จของแต่ละพื้นที่อะค่ะว่าเรามีการทำงานในพื้นที่ยังไงบ้างมีการขับเคลื่อนงานแบบไหนบ้างเพื่อที่จะให้เราสามารถมาทำงานร่วมกันได้แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวเป็นเครือข่ายร่วมกันนะคะ
ก็สิ่งที่ทิพย์เองอยากจะนำเสนอในงานชนเผ่าพื้นเมืองปีนี้เพื่อที่จะให้มีการขับเคลื่อนหรือเปลี่ยนแปลงต่อภายในอนาคตน่ะก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาสถานะของน้องๆเนี่ยต่อว่าเขาสามารถที่จะเข้าสู่ช่องทางไหนได้บ้างที่จะพัฒนาให้มัน สามารถเข้าถึงสิทธิ์อื่นๆเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นค่ะอย่างเช่นการได้รับสัญชาติไทยตามมาตราที่เขามีคุณสมบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่งั้นก็คือจะเป็นการทำยังไงก็ได้ให้เขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากกว่านี้ค่ะ
แห่งเมล็ดพันธุ์ วัฒนธรรม
ส่วนตัวหนูเลยค่อนข้างที่จะมีความสนใจในเรื่องของการศึกษา คือในตอนนี้ค่ะมันมีทั้งการศึกษาในรูปแบบ สากลที่เราควรจะต้องได้รับว่าเราเองควรจะต้องเข้าไปถึงการศึกษาในภาคนี้ด้วยอีกทั้งการศึกษาหนึ่งที่เราควรจะไม่ควรจะขาดไปก็คือการศึกษาโดยผสานวัฒนธรรมของเราเข้าไปเองในสองส่วนนี้ค่ะเป็นสิ่งที่มีความสนใจในตอนนี้ในการที่เข้ามาทำงานในส่วนนี้ค่ะก็สนใจในเรื่องของการศึกษา
ใจถึงใจจะ
เอาประเด็นที่เกี่ยวกับน้องๆที่ทางกลุ่มฉัน Youth Power ของเราได้ไปลงพื้นที่ค่ะ เอาประเด็นปัญหาต่างๆ มานำเสนอในเวทีสมัชชาของเยาวชนค่ะ เลือกประเด็นการศึกษาประเด็นของสิทธิสัญชาติหรือว่าแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยคือประเด็นภาษาแม่ค่ะ ก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะว่ารู้สึกดีก็คือเพราะเราได้นำปัญหาให้ของน้องๆที่เราได้รวบรวมมาเอาเข้ามาสู่เวทีใหญ่เพื่อให้ทุกคนมองเห็นว่าปัญหามันไม่ได้อยู่แค่กลุ่มกลุ่มเดียวแต่มันยังมีปัญหาจากหลายๆพื้นที่หลายๆกลุ่มเข้ามาและทำให้ทุกคน เอ่อได้รับรู้ถึงปัญหาค่ะ
เราจึงเป็นต้นกล้าชนเผ่าพื้นเมือง
เป็นตัวแทนของพี่น้องดาราอังค่ะที่ที่เข้ามาเรียนรู้ว่าแล้วก็รับบทบาทหน้าที่ใหม่ที่ที่จะไป ขับเคลื่อนงานกิจกรรมของชาติพันธุ์ดาราอังแล้วก็เป็นตัวแทนในการเสนอประเด็นปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับกลุ่มพี่น้องชาวดาราอังในประเทศไทยค่ะ ก็เคยเอาจือห่วมสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวกาญจนาจองคำค่ะชื่อเล่นชื่อหอมค่ะวันนี้ก็ได้เข้ามาร่วมนะคะในงานชนเผ่าพื้นเมืองโลกนะคะวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะแล้วก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้รับคัดเลือกนะคะให้เป็นสสนะคะสภาชนเผ่าพื้นเมืองในสัดส่วนของเยาวชนค่ะในส่วนของชาติพันธุ์ดาราอังค่ะ หลังจากนี้เนี่ยก็จะกลับไปคิดแล้วว่าเราควรที่จะมีกิจกรรมหรือว่าการสร้างเครือข่ายของเยาวชนดาราอังของเราในประเทศไทยเนี่ยอย่างไรเพื่อที่จะขับเคลื่อนหรือว่าทำกิจกรรมเกี่ยวกับชาติพันธุ์ดาราอังค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะถ้าเกิดว่าเรามีการรวมกลุ่มหรือว่าการสร้างกลุ่มของชาวดาราอังเนี่ยก็อยากให้ เพื่อนๆนะคะที่เป็นชาวดาราอังที่ยังเรียนอยู่หรือว่าที่อยู่ในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในในกิจกรรมของเราค่ะ
กำแพงของการแบ่งแยก
ซึ่งเยาวชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเยาวชนที่ไม่ค่อยมีโอกาสในการที่จะมีพื้นที่ในการพัฒนาตัวเองนะคะ วันชนเผ่าพื้นเมืองปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้พาเด็กพวกนี้เนี่ยได้เข้าไปร่วมแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆแล้วก็ไปสร้างเครือข่ายกับเด็กและเยาวชนชาติพันธุ์ที่มาจากทั่วประเทศในประเทศไทยนะคะ ก็ในเวทีนะคะก็จะมีการแลกเปลี่ยนปัญหาซึ่งกันและกันนะคะในปัญหาเนี่ยเยาวชนชาติพันธุ์แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปแต่ว่าผลลัพธ์ที่เราได้ที่สุดนั้นก็คือเยาวชนของเราเนี่ยได้เครือข่าย ได้แลกเปลี่ยนปัญหาเพื่อที่จะ support แล้วก็ให้แรงบันดาลใจของกันและกันในการที่จะสู้แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะ
เธอและฉัน ร่วมกันฝ่าฟันร่วมแรงพลังร่วมสร้างเครือข่าย คนรุ่นหนึ่งไปคนรุ่นหนึ่งมาคนสืบเชื้อสาย สืบสานความดี สืบสานความจริง รับใช้เผ่าพันธุ์